สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาดูตัวอย่างของ คุณครูที่เข้ารับการนิเทศกับทีมศึกษานิเทศสพมนนทบุรีของเราว่าเฮ้ยนิเทศกับพวกเราแล้วเป็นยังไงบ้างแนะนำตัวเองค่ะชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อ ครูออมทรัพย์ดวงศรีนะครับเป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ม.3 ครับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีครับ
แล้ว ความเป็นไปเป็นมาในการเข้ารับการนิเทศของพวกเราก็คือท่านสน.คู่บุญสกุลตนาถแล้วก็ Napajit Dussadee นะคะ ซึ่งทั้งสองท่านเนี้ยทั้งสองคนพวกเราเนี้ยเป็นศึกษานิเทศที่รับผิดชอบในการนิเทศคุณครูออมทรัพย์นั่นเอง
เรื่องก่อนเลยนะครับก็คือ ใน เมื่อประมาณ2ปีก่อนประมาณ2-3ปีก่อน ก็คือ หัวหน้าหมวดนะครับเขาก็จะมาหา ครูนะครับที่จะต้องเข้ารับการนิเทศโดยท่านสน.ก็จะรับการนิเทศซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดด้วยนะครับ
ครับ
และทีนี้ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่ายการประเมินวิทยาฐานะเป็นวPA
อืม
ครับทีนี้ผมก็เลยแบบอ่ะโอเคลองเข้ารับการนิเทศก็ตื่นเต้นเหมือนกันก็แอบแอบกลัวแต่ก็โอเคเพราะว่ามองว่ามันต้องเกิดประโยชน์แน่นอนเพราะการนิเทศคือจะดูเกี่ยวกับการสอนเกี่ยวกับการทำแผน แล้วก็มีการมา discuss เวลาสอนเสร็จด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจเข้าร่วม พอเข้าร่วมเสร็จรู้สึกว่าไม่ผิดหวังครับเพราะว่า ท่านสนทั้งสองท่านนะครับแบบเป็นพี่เลี้ยงที่ดีมากเลยเริ่มตั้งแต่จำได้เลยครั้งแรกก็คือประชุมคุยกันวางแผนงานว่าวันไหนวันไหน เอ้าไม่ว่างโอเคปรับได้อันนี้เป็นสิ่งที่น่ารักมากครับมีความยืดหยุ่นสูงมาก ครูไม่เครียดเลย แล้วก็ สองก็คือ มาหาครั้งแรกดูแผนก่อนเอาแผนมาดูทีละคนเลยครับเพราะว่าจัดเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มหนึ่ง3คน นะครับซึ่ง
ต่างโรงเรียนด้วยนะตอนนั้นนะ
ใช่ครับ
โรงเรียนไหนบ้างนะ
มีศรีบุญนะครับศรีบุญแล้วก็อีกโรงเรียนหนึ่งไม่แน่ใจว่ารัตนาธิเบศรหรือเปล่าครับแล้วก็มีผมแต่ว่าผมอาจจะเป็น คนคนเดียวในกลุ่มที่จะต้อง ส่งวิดีโอประเมินในปีการศึกษานั้นเลย
อืม
ทีนี้
เอาจริงเลยแต่ลองส่งจริงๆครับ
ใช่ครับ เป็นแบบครั้งแรกเลยยังแบบค่อนข้างมืดมนมากท่านสนก็ช่วยดูแลแผนครับ ทีละบรรทัดเลยว่าตรงนี้ต้องปรับนะเอ๊ะตรงนี้ต้องใส่รูปภาพนะแผนหลักการของแผนคือจะต้อง คนไหนเอาไปปุ๊บจะต้องสอนแทนเราได้
อืม
แล้วก็ต้องตรงตัวชี้วัด
ใน8ตัวชี้วัด
ใช่ครับ
อืม
ตรงไหนต้องเพิ่มเติมอะไรแบบละเอียดมากเลยครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็รันไปปุ๊บหลังจากนั้นก็เราก็แบบตัดสินใจถามเลยว่าเออแล้วอย่างผมจะประเมินเงี้ยต้องเป็นยังไงท่านสนให้คำแนะนำมาดีมาก <laughs> ก็เลยประมาณว่า ก็คือเราก็ต้องดูว่าแต่ละแผนต้องแบ่งเป็นเวลาเท่าไหร่แอบเขียนไว้นิดนึงก็ได้อย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
เขียนไทำลายว่าขั้นนำเข้าสู่บทเรียนกี่นาทีขั้นสอนกี่นาทีสรุปกี่นาทีเพราะว่าเวลาในวิดีโอที่เราส่งได้มันไม่เกิน60นาที
ใช่ครับ
ตรงนี้
อันนี้คือแบบ จำได้เลยว่าท่านสนเน้นย้ำว่า50 ถึง 60นะอย่าเกินนะการอัดก็ต้องแบบมุมกล้องยังไงในกรณีที่เป็น
อ๋อใช่
ในห้องเรียนแต่ถ้าเป็น ออนไลน์เนี่ยต้องแบบไหนอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็ไปทำการบ้านมาแยกย้ายกันไปทำ และหลังจากนั้นเราก็ กำหนดเวลาว่าจะส่งวิดีโอการสอนมาเมื่อไหร่ นะครับเพราะว่าตอนนั้นเราใช้วิธีการนิเทศแบบออนไลน์นะครับช่วงโควิด
ใช่
หลังจากนั้นก็ ผมนะครับก็ทำการสอนแต่ว่าผมสอนแบบออนไลน์ครับเพราะว่าตอนนั้นโรงเรียนผมคืออยู่ในช่วงโควิดแล้วเด็กห้องที่ผมสอนคือเขาตัดสินใจไม่มาทั้งห้องก็เลยจำเป็นต้องออนไลน์ ครับซึ่งท่านสนก็เข้าใจแล้วก็เราก็เอาคลิปออนไลน์ให้ท่านสนดูท่านสนก็มาดูแล้วว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นะโอเคตรงนี้ข้อดีตรงนี้ข้อเสียนะอย่างนี้อย่างนี้ประมาณนี้อาจเทียบกับแผนอย่างเงี้ยครับ ใช่และหลังจากนั้นก็ผ่านไปด้วยดีเราก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการ รู้สึกว่าเป็น discuss รวมนะว่าเป็นยังไงมั่งผลสรุปแล้วเป็นยังไงอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ใช่ อืม
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือบางอย่างเราในขณะที่เราจะเตรียมตัวอัดคลิปวิดีโออะไรพวกนี้เราไม่เข้าใจเราก็สามารถถามในไลน์ส่วนตัวของท่านสนได้ และท่านก็ตอบมาแบบอย่างละเอียดมากแบบเขาเรียกว่าเป็นกันเองอะนะ
เรามีไลน์กลุ่มด้วย
ใช่มีทั้งไลน์กลุ่ม SM 3หรืออะไรผมจำไม่ผิดนะ SM อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
ก็ S ก็คือสายวิทยาศาสตร์
M3
M ก็คือม
ครับ
3ก็คือม3เราสอนม3ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
นั่นแหละครับ
อยากให้ส่งต่อหน่อยว่ากิจกรรมนี้น่าจะได้รับการส่งต่อไหม
เราต้องดำเนินต่อไหม
ลักษณะการนิเทศแบบนี้หรือว่ามีข้อเสนอแนะยังไงให้กับ
สำหรับผมก็คือ
กิจกรรมการนิเทศแบบนี้บ้าง
สำหรับผมก็คือผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากเพราะมันเป็นกิจกรรมที่ ลงที่นักเรียน เพราะครูสอนนักเรียนการศึกษาคือนักเรียนเป็นสำคัญครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ควรอยู่ต่อไป
อืม
อย่างผมส่งวิทยาฐานะที่ผมมั่นใจอ่ะ การส่ง PA ตั้งแต่วันหนึ่งพอ1 ตุลาปุ๊บผมส่งเลยมั่นใจก็เพราะว่า มั่นใจว่าอย่างน้อยคลิปท่านสอนอทั้งสองได้ ตรวจดูเรียบร้อยแล้วมีความมั่นใจสูงมากครับแบบส่งไปล็อตแรกเลย
แล้ว คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์จะผ่าน
ตอนนั้นมั่นใจประมาณ 70-80 ครับ
70-80
เพราะว่าหนึ่งเราส่งล็อตแรกเราไม่มี ประวัติการดูเลยเราไม่มีข้อมูลเลยว่าที่จริงเป็นยังไง
ไม่ ไม่มีตัวอย่างให้ดู
ไม่มีตัวอย่างก่อนหน้านั้นเลย
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้พอผ่านอันนี้คือวิทยาฐานะจากครูไม่วิทยาฐานะได้เป็นครูชำนาญการ
ใช่ครับ
โอเคพอทราบผลแล้วเป็นไงบ้าง
ประเด็นคือมีคนไม่ผ่านด้วยครับก็เราก็เลยแบบตายแล้วเราแบบพอประกาศผลปุ๊บเราผ่านเราดีใจมากครับ แล้วก็ ไลน์บอกท่านสนทั้งสอง บอกขอบคุณมากๆครับ
แล้ว แล้วแผนที่ใช้ PA ก็คือแผนที่เรานิเทศกันใช่ไหม
ใช่ครับแผนที่ท่านสนแก้ให้เลยครับ
อืม
อืม
งั้นถ้าอยากจะขอเผยแพร่แผนของคุณครูให้กับเพื่อนครูในสังกัดเราหรือว่าสังกัดอื่นนี่ยินดีไหม
อ๋อก็ได้ครับ
<laughs>
<laughs> ได้ครับจริงๆมันมีจริงๆตอนเรานิเทศเราก็มีการนำเสนอนะครับที่มันเป็น
ใช่
อืม
แถบๆแล้วก็มีเป็น QR code นะรู้สึกก็มีแล้วแต่ว่าก็ยินดีครับมีไฟล์เก็บไว้
อืม เรามีคลังหนึ่งคลังสื่อในรูปแบบของแผน ใบงานผลงานแล้วก็วิดีโอของคุณครูอยู่แล้วในตรงนี้ อ่ะมี
ครับผม
สน.ผู้บุญมีอะไรจะ สอบถามต่อไหมคะ
คิดว่ากิจกรรมแบบเนี้ยมีอะไรที่อยากจะเสนอแนะให้พัฒนาต่อไปบ้าง
สำหรับผมก็คือ สำหรับผมว่าผมชอบตรงที่ว่านิเทศเป็นกลุ่มเล็กๆคือแบ่งกลุ่มให้มันเป็นกลุ่มเล็กๆอะครับ
อืม
แล้วก็แต่ละปีคือไม่ซ้ำคนรู้สึกว่าพอปีหน้าพออีกปีหนึ่งก็เป็นรุ่นน้อง
ครับ
มานิเทศคือแต่ละปีจะไม่ซ้ำเลย
อืม
แล้วครูแต่ละคนก็จะถูกนิเทศที่แบบค่อนข้างเข้มข้นอย่างเงี้ยผมชอบครับ
แล้วเราคิดว่า จากประสบการณ์ที่เราได้รับการนิเทศเราสามารถที่ส่งต่อรุ่นน้องหรือว่ารุ่นพี่คนอื่นที่ยังไม่เคยเข้าสู่การนิเทศแบบเราได้ไหมมีความมั่นใจไหม
อยากจะบอกว่าพอพูดถึงนิเทศปุ๊บทุกคนจะแบบเครียดเลย ต้องเตรียมการสอนใหม่แผนแล้วก็ยังแบบแล้วเผื่อบางคนเฮ้ยเรายังเอาแผนคนอื่นมาเลยแต่อยากจะบอกว่าอย่ากลัว เพราะว่านิเทศที่เนี่ย มันไม่เหมือนนิเทศที่เรานิเทศทั่วไปนิเทศที่นี่คือพัฒนาจริงๆเราเอาแผนยังไงมาก็ได้ขอให้เป็นแผนที่ดีสุดของเราเอามาและท่านสนและทีมงานจะช่วยการพัฒนาเราให้มันดียิ่งขึ้น ใช่ไม่ต้องกลัวเลยครับผมเนี่ยแบบเป็นคนที่ทำแผนไม่ดีเลย แต่ก็เอามาปุ๊บ ท่านสนช่วยแนะนำพัฒนาให้เรามีแผนที่ดีขึ้นได้และก็ทำแผน เอง เก่งขึ้นครับ
โอเค ก็ พอเป็นน้ำจิ้มนะคะหอมปากหอมคอกับการสัมภาษณ์ คุณครูออมทรัพย์นะคะ ที่ได้รับการนิเทศของเรา
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปสู่
และเราก็จะส่งต่อคุณครูออมทรัพย์จากชำนาญการไปชำนาญการพิเศษ
อ่า
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
แล้วเป็นเชี่ยวชาญต่อ
แล้วก็อยู่ต่อกันไปเรื่อยๆนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้พอหอมปากหอมคอก็ประมาณนี้พวกเรา3คนขอสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่ค่ะ
<laughs> โอเค
สวัสดีครับ
โห